สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะเราก็อยู่กันที่สนามกกทเหมือนเดิม แต่ว่าในวันนี้เป็นคลิปมาบอกเทคนิคแล้วก็ท่าตามชื่อคลิปเลย Pressure flip ผมเองก็ยังเล่นไม่เป็น แต่เดี๋ยวจะให้พี่บอสเป็นคนแนะนำเทคนิคการเล่นท่านี้ให้นะสำหรับผมที่เลือกท่านี้มานะ เพราะว่าเห็นน้องๆ รุ่นใหม่ๆวัยรุ่นนะกำลังฮิตท่านี้แล้วแบบเล่นเป็นกันทุกคนเลย จะได้แชร์ให้น้องๆ เพื่อนๆ ได้ลองฝึกกัน เขาว่ากันว่าไม่ยากท่านี้ ก็เดี๋ยวไปรอดูดีกว่า สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ก็ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามไว้ในทุกๆช่องทางด้วยนะ ใครที่เล่นสเก็ตสนใจแผ่นสเก็ตหรืออยากเริ่มเล่นนะ ก็สามารถทักสอบถามตรงนี้ได้เลยนี่ Sleepy Skateboard นะครับผม ครับผมตอนนี้อยู่กับพี่บอสนะ เดี๋ยววันนี้ให้พี่บอสมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Pressure flip เป็นท่ายอดฮิตเลย Pressure flip เนี่ยเราต้องมีพื้นฐานจากท่าไหนมาหรือเปล่า
เอ่อไม่ต้องมีครับ เพราะว่าเทคนิคของ pressure มันกดได้เลย
ทุกคนบอกว่าเราไม่ใช้เท้าหน้าเลย ใช้แค่เท้าหลังแบบนี้
ใช่ครับ ใช้เท้าหลังกด
ดูวิธีการวางเท้ากันเลยอันดับแรกเท้าหน้า
หน้าผมจะวางคล้ายๆป๊อปนะครับ เพื่อที่ให้มันออกง่าย ก็วางมิมๆหน่อย แต่เท้าหลังผมจะกดเหมือน three sixty ครับ แต่ไม่เน้นควักแบบ three sixty เราจะเน้นกดลงไป กดดัน เน้นดันนะครับ
เท้าหน้าเราไม่ต้องใช้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเท้าหน้าปล่อย
ก็คือเหมือน pop shove it ที่เท้าหน้าเราไม่ต้องทำอะไร
ใช่ใช่ เราประคองอย่างเดียว
สำคัญสุดคือเท้าหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านี้
ใช่
เท้าหลังเราต้องทำกับมันยังไง
เท้าหลังเรา เราจะเน้นกดกดไปทางด้านล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ควักตอนป๊อปนิดนึง แล้วแผ่นมันจะหมุนให้เรา
ตอนที่เราทำอย่างเงี้ยเราใช้ช่วงปลายเท้าเราแค่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช้ช่วง ปลายเท้าเราข้างข้างล่าง
อืม
กดลงไปให้สุด ก็ควักบวกกับกดด้วย ให้มันโดน
คือเท้าหลังเราก็ต้องกดตามแผ่นไปอย่าอย่าแค่ควักแบบ
ใช่ใช่
three sixty ใช่ไหม
ใช่ กดแล้วก็ดึงขึ้น
เอ้ย
ลงเฉย
เนี่ยครับผมว่าประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าเทคนิคมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะโฟกัสที่เท้าหลังเราแบบพยายามควักมันให้ถูกมันก็จะรู้จุดใช่ไหม ระดับความยากเต็มสิบให้เท่าไหร่ท่านี้
ก็ห้าหนึ่ง
ครึ่งครึ่ง
ไม่ยากมาก
อยู่ที่คนด้วยนะถ้าเข้าใจก็คือเข้าใจเลย
ใช่ถ้าเข้าใจก็คือ
นั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันก็ใครที่ฟังอธิบายไม่เข้าใจนะผมแนะนำนะในทุกคลิปเลยผมพยายามทำสโลว์ทำคลิปแบบหลายๆมุมให้ดูนะก็จะได้ให้ทุกคนเข้าใจ นี่เราก็อยู่กับน้องวานะพี่จะขอถามเทคนิคน้องวาการวางเท้า
เท้าแบบนี้ครับ วางแบบอย่างนี้
ก็คือเฉียงแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ไม่เหมือนกับโคโลกับบอส
ขาหน้าวางยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดเลยครับ
เพราะเราไม่ได้ใช้เท้าหน้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ เอา
แต่ว่าเท้าหลังของวาขย่งไหมแบบว่ายกต้นไหม
ยกครับ
อ๋อ
กดลงไปแรง
อืม ของวาจะเน้นแบบเฉียงอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบ แต่ก็คือจุดตรงนี้แหละใช่ไหมจุดเหลี่ยมโค้งอืม
ๆใช่ครับ จิกตรงเดียวที่เดียวกันแต่วางขาคนละแบบไม่ใช่ครับ
เทคนิคก็คล้ายๆกันหมดเลย
ครับผม
สำคัญสุดคือเท้าหลัง
ใช่พี่เท้าหน้าไม่มีเลย
ท่านี้เราไม่จำเป็นต้องเล่นท่าอื่นได้ใช่ไหมเราฝึกได้เลย
ฝึกได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคของน้องวาเล่นกันว่าเป็นไง อืม โอเคครับเราอยู่กับน้องโคโลนะน้องโคโลก็เล่นเป็นพี่ขอถามวิธีวางเท้า
ครับ
pressure ของโคโล
ผมวางนี่ครับ
อืมเท้าหลังก็ยืนเหมือนพี่บอสเลย
แบบ
เราจะเน้นนิ้วโป้งใช่ไหม
ใช่ครับแบบ ผมเต็มเต็มเลยควักเต็มเต็ม แบบผมเหยียบอย่างนี้เลย
อืมก่อนจะกดก็กึบลงมาอย่างนี้
ใช่ครับขาหน้าไม่ใช้อะไรเลย
อืมไม่ใช้อะไรเลยก็คือเหมือน pop shove it
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะมาเล่นท่าเนี้ยต้องมี basic พื้นฐานท่าอะไรไหม
อ๋อ ไม่มีเลย
ใช่ไหม
ใช่
ท่านี้เราสามารถฝึก pure ๆได้เลย
ใช่ก่อน ollie ก็น่าจะได้อยู่
อืมเพราะว่าเท้าหลังเราไม่ได้ใช้แป๊กเนาะ
ใช่เราใช้ควักเอา
ก่อน ollie ได้แต่ว่าใครที่ฝึกก็แนะนำ ollie ก่อนดีดีสุด <laughs> เดี๋ยวพี่ขอดูวิธีการเล่นของโคโล
ได้ครับ
โอ้ ดีจัง โอ้ ถ้าดูจากในคลิปอะเห็นได้ชัดเลยว่าเท้าหลังแบบล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราจะยืนตรงจุดนี้ของแผ่นใช่ไหมก็คือแบบใกล้ๆตรง
ใช่ครับ
curve เนี่ย
ใช่ผมชอบยืนตรง
โอ้ ครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะ เทคนิคการเล่นท่าเนี้ยมันคล้ายๆกันหมดเลย แต่ว่าเทคนิคสำคัญที่หลายๆคนบอกบอสก็บอกว่า truck เราต้องแข็งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือ
มีส่วน
อืม
บางคนแบบ truck อ่อนเขากดกันไม่ค่อยลง อาจจะต้องกดกดลึกกว่าเดิมอะไร truck แข็งมันกดแล้วมันเจอเลย
truck แข็งอะเวลาเราจะกด truck มันไม่ยวบลงไปทำให้มันมีช่วงแปกได้เยอะกว่า
ใช่มันไม่ยัว
แผ่นมันก็จะ
ใช่
flip ได้ง่ายกว่า อันนี้พี่ก็ว่าน่าจะจริง ถ้าพี่เล่น truck อ่อนอย่างเงี้ยแบบตอนที่เรากำลังจะกดอย่างเงี้ย truck มันไปแล้วครึ่งหนึ่งใช่
มัน ยุดลงไปใช่
มันก็เลยทำให้แบบไม่แปกแต่ truck อ่อนก็เล่นได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะต้องใช้จุดยากกว่าแค่นั้นเลยตามความถนัด
กดได้เหมือนกันใช่ครับแต่ก็จะ ใช่ อาจจะต้องกดลึก
วันนี้ก็ประมาณนี้ ผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะ ก็ฝากทุกคนกด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมใครที่ชอบคอนเทนต์แนวสเก็ตบอร์ดนะ ผมจะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะ ก็ฝากทุกคนติดตามไว้ในทุกๆช่องทางด้วย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม